ได้แดกอยู่ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ สมว่าเพิ่นมั่งแล้วบัดนี้ โอ้ มือหมานตัวเนี่ย
แจ๋ว
แจ๋ว สมพ่อหว่านไปบายหอยมาก็เลยหมาน โอ้ ได้กินยอดไว้นี่ แจ๊ดตัวเนี่ย แจ๊ด โอ้ แน่นอน
จากหว่านมาครับ เบิดมื้อ
หลังจากหว่านมาแต่ 9 โมง จนฮอดเดี๋ยวนี้ฮะ ก็สิมีตัวเดียว
ยังบ่มั่นใจเด้อ บ่ได้ขึ้นขอบเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย ฮ้อง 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 เอา เอา เอา
ได้แดกหาวเนาะ
ได้แดกอยู่ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
มันจะบ่ได้แดกมาเด้อหั่น
หว่านมาตั้งแต่ 9 โมงจนฮอดป่านนี้
เดี๋ยว
ฮะ ก็สิได้ตัวเดียว มาเด้อขวัญเอ้ย เอิ้นขวัญได้เด้อพี่น้อง เนาะ มาลุ้นกันต่อนะครับ มื้อคืนนี่ไป มื้อวานนี่ไปหาหอยมา ก็เลยได้หมานปลาซับบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไป
โอ้
เอามาลุ้นกันต่อนะครับ โอ้ ได้มาอีกแล้วพี่น้อง ตัวที่สองบาดเนี่ย มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ โอ้ สมว่าเพิ่นมั่งแล้วบัดนี้ โอ้ มือหมานตัวเนี่ย
แจ๋ว
แจ๋ว สมพ่อหว่านไปบายหอยมาก็เลยหมาน นั่นน่ะ
ไปแล้วเจ้า
<laughs>
ไป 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 พอแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับ
ฮะ
ย่างปลานะครับ
ย่างปลาที่ได้สองตัวนะเจ๊